เราเกิดในยุคนี้ เราอยู่ในยุคที่กาแฟหนึ่งแก้วแพงกว่าข้าวหนึ่งจาน แต่เราก็ยอมซื้อทุกวัน เราอยู่ในยุคที่ผักผลไม้ประทับตาออร์แกนิก แต่ยังปนเปื้อนยาฆ่าแมลงหลายชนิด เราอยู่ในยุคที่อาหารฟาสต์ฟู้ดคุณค่าโภชนาการต่ำ แต่แพงกว่าอาหารดีๆที่มีประโยชน์ เราอยู่ในยุคที่อาหารเสริมหนึ่งตัว เคลมสรรพคุณว่ารักษาโรคได้เกือบทุกชนิด แล้วก็มีคนเชื่อ เราอยู่ในยุคที่ต้องเสียเงินมาจ้างคนอื่น เพื่อบังคับให้เราออกแรงและเสียเหงื่อ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยใช้เราทำงานจนได้เหงื่อก็คงเคือง เราอยู่ในยุคที่ต้องเสียเงินเข้าคอร์สลดความอ้วนที่เกิดจากตัวเราเองเป็นคนทำ เราอยู่ในยุคที่สัญญาณ ไวไฟ เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตที่สำคัญ เทียบเท่ากับออกซิเจนที่เราหายใจ เราอยู่ในยุคที่เราต้องมองหน้าจอมือถือมากกว่ามองหน้ากันในแต่ละวัน เราอยู่ในยุคที่ใครจะด่ากันก็ได้บนโลกออนไลน์ แม้จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยก็ตาม เราอยู่ในยุคที่ใครๆก็สามารถสถาปนาตนขึ้นมาเป็นเน็ตไอดอลได้ง่ายๆ เพียงแค่มีกล้องดีๆ บวกกับความใจถึง เราอยู่ในยุคที่เงินทองหาได้ยากมาก แต่รอบตัวกลับเต็มไปด้วยรายการที่พร้อมจ่าย พร้อมซื้อตลอดเวลา เราอยู่ในยุคที่ต้องใช้สติปัญญาให้มากขึ้นในการดำรงชีวิตแต่ละวัน เพราะชีวิตต้องสตรองเท่านั้นจึงจะอยู่รอด เราอยู่ในยุคที่ต้องแชร์เก็บไว้ในหน้าวอล Facebook เพื่อให้ระบบในอนาคตเตือนว่าเราเกิดมาในยุคนี้จริงๆ และนี่ก็คือโลกที่มันเปลี่ยนไปทุกวันครับ ร่วมแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ให้คนที่คุณรัก และติดตามสาระ